นี่เพื่อนๆ หนึ่งคู่ สองคู่ดิ ติดกันเลยเห็นไหม โอ้ เนี่ย ใบไม้คลุมอยู่เนี่ยใช่ไหม ป๊าด วันนี้นะครับ ไปจับอึ่งมานะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปดูบรรยากาศนะครับ ไปกันเลย เอาแต่อึ่งกกเนาะ
เอาแต่อึ่งกกอย่างเดียว
นี่ละ ไข่ ไข่จริงนะเนี่ย ไข่ ไข่คู่ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อึ๊บ อื้อหือ ใกล้ๆ เลย โอ้โห นี่ นี่ นี่แหละของแท้ครับ ไข่ด้วย เห็นไหม ไข่ เอาหมอ โอ้ เข้าคู่เนี่ย กลายเป็นคู่เลย นี่ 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 อีกตัว อีกตัว โอ้โห ดู น่าจะเป็นแม่ไข่ โอ้โห หนุ่มหนวม มา ไป นี่เพื่อนๆ โอ้ นอนคมกันอยู่อย่างนี้นี่อึ่ง โอ้ โอ้ เอา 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 เนี่ย ใบไม้คลุมอยู่เนี่ยใช่ไหม ป๊าด เอาหมอ จับเอาหมอ ว้าว โอ้ ตัวใหญ่แท้ โอ้ แม่ไข่ เอาใส่ โอ้โห แล้วฟังเสียงเพื่อนๆ บ่อนู้น โอ้ นี่เพื่อนๆ หนึ่งคู่ สองคู่ดิ ติดกันเลยเห็นไหม โอ้ เอาตรงนี้ก่อน ดู โอ้ย มา มาหมอ ไม่นี่ ตรงนี้หมอ โอ้ โอ้ย เต็มมืออายะทีเนี้ย โอ้ย เยอะจริงๆ นี่ นี่ คู่ นุ่นอีก โอ้ นี่ นี่ นี่หมอ ลงมา ลงมา เออ ค่อยๆ ค่อยๆ นี่ โอ้ แม่ไข่พวกใจเลย หมอจะเห็นไหม
ว้าย
อะไรเอ่ย งู สู้นี่ไม่ได้แล้ว ของแท้ครับ โอ้ คู่กันแม่ไข่ ดูตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมีย เห็นไหม ได้เยอะไหม
ไกลนะมึงอะ
ได้เยอะไหม เดี๋ยวดิ โอ้ ไม่เท่ากู มาดูกันว่าได้กี่โล เอาไม้ใกล้เลย เดี๋ยวนะ ประมาณกี่โลเอ่ย ประมาณ 6 โลนะครับ 6 โล มาดูผลงานครับ เป็นยังไง โอ้ โอ้ย โอ้ย มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ โอ้โห โอ้โห ของแท้ครับ 6 โลกว่า อึ่งโกกทั้งนั้น แม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มา ต้มใส่ใบมะขามอ่อนแล้ววันนี้